สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2566 เราพาเพื่อนๆ FC มาเยี่ยมชมวัดพรหมสุรินทร์ วัดพรหมสุรินทร์เป็นวัดเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมือง วัดหนึ่งของเมืองสุรินทร์สร้างประมาณ 300-500 ปีมาแล้ว ชื่อเดิมชื่อวัดทักษิณณรงค์ คนแก่อายุ 70 ปีขึ้นไปที่อยู่ในตัวเมืองหรือนอกเมือง ออกไปนะคะ เมื่อพูดถึงวัดพรหมสุรินทร์ก็ไม่ค่อยรู้จัก จะรู้จักในนามวัดทักษิณณรงค์ นะคะ วัดพรหมสุรินทร์มีความพิเศษก็คือ ด้านหน้าวัดพรหมสุรินทร์จะมีกำแพงคูเมือง ซึ่งเป็นคูเมืองกำแพงคูเมืองด้านนอก กั้นไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ ไปเลยเข้าไปบริเวณวัดนะคะ เราจะให้เห็น บรรยากาศคูเมืองก่อนนะคะเพื่อน FC เข้ามาก็จะเป็นจุดเด่นเลยว่าคูเมือง กั้นทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะคะ ทางเข้าหน้าวัดก็จะ สองฝั่งทางที่เดินเข้าวัดก็จะมีเสารูปปั้น นกหัสดีลิง นกในเทพนิยาย ซึ่งอาศัยอยู่ ในป่าหิมพานต์นะคะ จนถึงหน้าวัดเลยนะคะ นี่ก็จะบริเวณกำแพงด้านนอกนะคะ กูกำแพงด้านนอกก็จะเป็นคลองน้ำนะคะเพื่อน ไปจนถึงนู่นเลยนะคะ ก็เป็นว่าเมืองชั้นนอกนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกัน ก่อนเข้าไปในวัดก็จะ มีช้างเผือกอยู่สองเชือกนะครับ จะเป็นรูปปั้นช้างนะคะ อยู่สองเชือกนะคะ ได้นะคะ ก็จะมี สัญลักษณ์ วัดพรหมสุรินทร์ก็จะมีสัญลักษณ์ทางวัดก็จะมี รูปพระพรหมสี่หน้าแปดกร ทรงช้างเผือกเอราวัณนะคะ พระกำลังลั่นระฆังอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ ทำวัดเย็นนะคะเพื่อน ข้างในก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ เด็กนักเรียนได้เรียนฟรีนะคะ เรียนมัธยมนะคะเรียนฟรี แล้วก็มีโรงเรียนสอนปริยัติธรรมด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนบวรธรรมประยุทธวิทยา โรงเรียนของวัดใน พระพุทธศาสนาวัดพรหมสุรินทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนก็จะเป็นโรงเรียนบวรธรรมประยุทธวิทยา ย้อนแสงนิดหนึ่งนะคะ ตอนที่เรามา ซุ้มประตูยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ FC นะคะเรามาตอนนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นซุ้มประตู นะคะ พรหมสุรินทร์ นะคะก็จะมีภาษาอังกฤษด้วยนะคะเลขที่59ตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะคุณพ่อยงพงนุเคราะห์สิริพร้อมบุตรธิดาสร้างอุทิศให้คุณแม่ชัยยิ้ม พงนุเคราะห์สิริพ.ศ. 2562 อันนี้ก็จะเป็นสร้างถวายนะคะ ก็จะมี รูปพระพรหม รูปช้างเอราวัณ สามเสียนนะคะเพื่อน ขึ้นดู มีซุ้มประตูนะคะ นี่ก็เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็จะมีรูปปั้นของพ่อศิวลีนะคะ จุดตรงนี้นะคะ มีรูปของสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับ พระบรมราชินีนะคะก็จะอยู่ด้านหน้านะคะเพื่อน FC ฝั่งโน้นก็จะเป็นอุโบสถนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้รูปด้านหน้านะคะให้ดูนะคะเพื่อน ยังไม่ได้เข้าไปในพระอุโบสถนะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมเราก็เคยพามาหลายรอบนะคะ แต่ว่าเรามาก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงใหม่ขึ้นทุกที่ทุกรอบเลยนะคะเพื่อน FC นี่นะคะ ของในวัดพรหมของเราก็จะมีรูปของ ท้าวเวสสุวรรณนะคะอยู่สองข้างเลยนะคะเพื่อน ก็จะเจอรูปหุ่นท้าวเวสสุวรรณนะคะ รูปปั้นสองข้างเลยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อท่านใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุม เดี๋ยวเราเลือกที่จะเข้าข้างขวาก่อน ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะคะเพื่อน สวยงามนะคะ ตอนนั้นเรามายังไม่เสร็จนะคะเพื่อนตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึง อันนี้สุวรรณนะคะอยู่สองข้างนะคะเพื่อนสีจัดได้สวยงามมากเลย เหมือนกับเมืองสวรรค์เลยนะคะตรงหน้านั่นก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจแล้วก็มี องค์ศรีคเนศนะคะองค์ศรีคเนศเป็นองค์เผือกนะคะ นี่กม.0มาถึงแล้ววัดพรหมสุรินทร์นะคะ วัดพรหมสุรินทร์นะคะ ก็จะเขียนเป็นภาษาเขมรด้วยเป็นวัด พรหมสุรินทร์นะคะอาจจะเป็นแปลเป็นว่าวัดนะคะวัดพรหมสุรินทร์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะท่านเขียนภาษาเขมรแล้วก็ให้เราแปลข้างนอกนะคะ อันนี้ก็ความแปลกใหม่ของที่นี่ก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ตอนที่เรามาตอนนั้นยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนยังไม่เห็นนะคะ เรามาเมื่อปี65นะคะ ยังไม่ได้สร้างนะคะอันนี้ก็ สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงองค์สมเด็จพระปิยมหาราชนะคะ พระบิดานะคะพระปู่ นะคะ อันนี้ อุโบสถ ก็ยัง สร้างอยู่นะคะเพื่อน เดี๋ยวเรารออีกรอบหนึ่งนะคะเราสักจะสิ้นปีแล้วเรามาค่อยมาดู ก็คงจะเกือบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็กำลัง สร้างอยู่นะคะกำลัง มุง กระเบื้องใช่ไหม ช่อฟ้าก็วางแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นองค์ศรีคเนศแล้วก็หลวงพ่อทันใจนะคะหันพระพักตร์ไปที่ตะวันออกนะคะเพื่อนนี่ก็จะเป็นบริเวณวัดพรหม ค่ะตรงนั้นก็จะเป็นวังพญานาคเราเคยพาชมแล้วนะคะวังพญานาคแต่ว่าเราจะไม่พาเข้านะคะเดี๋ยวเราจะพาไปอุโบสถกันนะคะเพื่อนอันนี้ นี่ก็เป็น พญานาค สอง ตนนะคะสอง เนี่ยจะเรียกเป็นตนหรืออะไรนะพญานาคเนี่ยก็จะเป็นวังพญานาคนะคะก็จะมี ทุกจุดก็จะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณมีพระอิศวรนะคะ ตรงนั้น มีวังพญานาคเราเคยชมแล้วนะคะเพื่อนอันนี้เราจะพาไปดูที่ใหม่นะคะก็จะเกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะตรงนี้นะคะ มีองค์พระ ปู่รอห้านะคะก็เพิ่งสร้างนะคะเพื่อนก็คงจะเปิดใหม่ๆนะคะ วัดนี้ เรา เพิ่งศึกษาประวัติดูดีนะคะเพื่อนก็วัดนี้ก็จะมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่300 ถึง 500 ปีนะคะเพื่อน FC นะคะก็ อายุถึงประมาณนั้นเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาขอพรได้เยอะเลยนะคะเพื่อนใครที่ประสบความสำเร็จก็มาขอพรกับพ่อปู่เวสสุวรรณได้นะคะตรงนี้นะคะ ชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลัง บวรวัดพรหมสุรินทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะก็จะจัดได้สวยงามมากเลยนะคะ ผิดกับตอนที่เรามาเมื่อปีที่แล้วนะเพื่อนอันนี้ปีเรามาปี 66นะคะตอนนั้นเรามาตอนช่วงปี65นะคะปลายปี65นะคะ พญานาคยังไม่เสร็จเดี๋ยวนี้ก็ ทาสีเสร็จแล้วนะเพื่อน ลงสีลงอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ องค์พญานาคก็จะข้างล่างองค์พญานาคก็จะอยู่ด้วย ปุยเมฆนะคะเพื่อนสี นะคะนี่ ก็จะเหมือนกับอยู่บน ก้อนเมฆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ FC ลอดตรงนี้ไป ชมพระอุโบสถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุโบสถเขตพุทธวาสนะคะเพื่อน สวยงามจริงๆนะคะ จัดได้สวยงามมากก็จะมีรูปปั้นช้างนะคะ ช้าง ก็ เราก็เคยมาถ่ายทำนะคะเพื่อนแต่เราจะทำเป็นภาพนิ่ง ตอนนี้เราเก็บบรรยากาศ สดๆให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมเลยนะคะ ก็พระครูสุวรรณสมานกิจนะคะเจ้าคณะตำบลกังแอน เจ้าวัดวัด ปราสาทชลทานนะคะพร้อมอุโบสถวาสิกาวัดพรหมสุรินทร์ ถวายช้างเป็นเงิน 150,000 บาทนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ถวายมานะคะ สวยงามจริงๆแล้วก็ชมความสวยงามก็จะเป็นสะพานนะคะเพื่อนนี่ สวนหย่อม สวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็หลวงพ่อเจ้าคุณฉันฉัดนะคะ สุจัด จวัดวัจโรนะคะ ก็คงจะเป็นอดีต เจ้าวาดหรือเปล่านะคะหรือพระ ท่านพระราชสุตาลังการนะคะเขาเป็นลูกหลวงพ่อเจ้าคุณฉัดนะคะ อันนี้ เป็นเจ้าหลวงพ่อเจ้าคุณนะคะเพื่อน สวยงามนะคะ วัดในเขตสุรินทร์นี้ก็คงจะมีวัดพรหมนะคะคือเหมือนกับเมืองสวรรค์เลยนะคะเราเดินเข้ามานะคะ สะอาดแล้วก็ร่มรื่นนะคะเพื่อน เหมือนกำลังเดินขึ้นไปบนสวงสวรรค์เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบริเวณนี้ก่อนแล้วก็เราจะพาชมอุโบสถอีกทีนะคะเพื่อน คลิปนี้ก็คงจะ ให้ชม บริเวณวัดก่อนนะคะ แล้วเราจะมา เก็บบรรยากาศอุโบสถกันต่อนะคะรอบหน้านะคะเพื่อน FC นะคะ นี่ อุโบสถเก่าแก่มากนะคะก็สัญลักษณ์นะคะเพื่อน ก็จะเห็น สวยงามจริงๆนะคะก็จะมีลายกระหนกนะคะเพื่อน FC สวยงาม ถ้าคุณเดินเข้ามานะคะ จะร่มเย็นมากแล้วก็เหมือนกับ เรากำลังอยู่บนสวรรค์เลยนะคะ ชั้นพรหมเลยนะคะเพื่อน นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พา มา ชมวัด พรหมสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโยนะคะ ก็มา กราบสักการะหลวงปู่ได้นะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะนะโมพัทธะจะภะกัสสะภะจักขะนะคะก็บูชาหลวงปู่หงส์นะคะเพื่อนก็มากราบขอพรกันนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ FC มาเที่ยวชม วัดพรหมสุรินทร์นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะถูกใจ ในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง ทุกคนทุกท่านให้มีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการ มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ นะคะมั่งมีเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้ มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะพาไป คลิปต่อไปเราจะพาไปชมพระอุโบสถกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ